ห้าร้อยล้านล้านเหรียญนี้แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยล้านล้านเหรียญอยู่ในพูล อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยล้านล้านเหรียญนี้ นำไปบริจาค คำว่าบริจาคเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ เหมาะสมมากกับในยุคปัจจุบันนี้ มันเป็นคำที่ทุกคนปรารถนา มันเป็นคำที่แค่ได้ฟังมันก็รู้สึกว่าสดชื่น แค่ได้ฟังมันก็รู้สึกดี เพราะฉะนั้น HEME มีส่วนที่นำไปบริจาคคือ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยล้านล้านเหรียญ ไปบริจาคให้กับผู้คน ที่ เขามีความปรารถนาแล้วก็ต้องการหรือ ยังไงก็แล้วแต่ คือถ้าเขาใครอยากได้ใครอยากได้ให้ไปฟรีๆ หนึ่งร้อยล้านล้านเหรียญนี้ HEME ไม่ได้รับใครให้มาเป็นมหาอำนาจ ถึงแม้มีคนอยากจะมาเป็นเจ้าของอยากมาครอบครอง อย่างยิ่งใหญ่ แต่ HEME นะครับ คณะผู้สร้างก็บอกว่า อยากจะให้ HEME เป็นของทุกคนทั่วโลก ต้องการให้ HEME เป็นของประชาชน ทุกคนทั่วโลก เพราะฉะนั้น HEME ก็เลยได้เป็นขวัญใจของประชาชนโดยเฉพาะชาวรากหญ้า ถึงได้ขนานนามว่าบิตคอยของคนจนก็คือ HEME เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ แค่คุณเปิดกระเป๋า Token Pocket แล้วเลือก chain ของ เอช อี ซี โอ ไปเจอคงโถ คุณก็สามารถรับเหรียญ HEME ได้ฟรีๆ หนึ่งแสนเหรียญ HEME ส่วนผู้ที่ไปสอนหรือว่าไปบอกเปิดเปิดกระเป๋าก็จะได้หนึ่งล้านเหรียญ HEME อีกนัยยะหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยล้านล้านเหรียญที่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ไม่ได้ไปบริจาคฟรีๆครับ การบริจาคของเขา บริจาคเพื่อให้เกิดการทำธุรกรรม เพราะ การทำธุรกรรมของเหรียญ HEME นั้น มันเป็นการขุดเหรียญของ HEME ที่ผมบอกว่าระบบเขาใหม่ซิ่งไม่ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนครับ ยังไม่มีใครโดนนำใช้ เพราะฉะนั้นระบบนี้เป็นระบบที่ใหม่ แค่โอนจากกระเป๋าสู่กระเป๋าก็เป็นการขุดเหรียญแล้ว คือเขาเรียกว่าเตียนตุ้ยเตียน จากจุดสู่จุดก็เป็นการขุดกระเป๋าแล้ว แล้วก็เป็นการขุดของ HEME แล้ว เพราะฉะนั้นทุก transaction ทุกการทำธุรกรรมนะครับ ก็จะ เกิดการขุดนะครับ ก็คือเกิดการขุด พอเกิดการขุดปุ๊บ ก็คือแน่นอนครับ เหรียญโอนจากกระเป๋านี้สู่กระเป๋านั้น คนที่เขารับเหรียญฟรีไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว แต่ว่า HEME นะครับ จะเกิดการขุดออกไปก็คือ การก่อนที่จะเข้ากระเป๋าไปเงินเหรียญก็จะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ โอนไปหนึ่งแสนเข้ากระเป๋าเข้าไปเก้าแสน นะถึงจะเข้าลดเหรียญลดลงนิดนึงแต่นั่นก็คือเจ้าของกระเป๋าไม่ได้จ่ายซักบาท ฟรีเลยนะครับ โอนไปหนึ่งล้านนะครับแน่นอนครับเกิดการขุดขึ้นมาเขาจะตัดเป็นเงินรางวัลนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเหรียญก็จะเข้าไปในกระเป๋าเขาแค่เก้าแสน แต่เก้าแสนนั้นก็คือฟรีนะครับไม่มีการจ่ายเงินสักบาท เพราะฉะนั้น HEME การบริจาคคือบริจาคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริจาคแบบบริจาคจริงๆไม่เอาอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งค่าแก๊สครับเพราะ HEME จ่ายค่าแก๊สให้กับคนรากหญ้าไปหมดแล้ว แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปหายไปไหนครับในการขุดนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่หายไปก็คือไปให้กับ ผู้ที่ ทำ DeFi หรือ นักพัฒนา ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆคือไปหลังบ้านนี่แหละครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ การฝากบัญชีธนาคารฝากแบบ ฝากแบบเขาเรียกว่าอะไรออมทรัพย์กับไปฝากแบบประจำ ทั้งปี แน่นอนครับดอกเบี้ยก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น HEME ก็เหมือนกันครับเราเราเก็บไว้ข้างนอกนั่นก็คือฝากเอาเรามีการเบิกจ่ายโอนถอนใช้อยู่ตลอดแต่ถ้าเข้าไปทำ DeFi เอาไว้นั่นคือฝากประจำดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นหรือว่าสูงขึ้นมากกว่า เนื่องจากว่าธนาคารเข้าไปปล่อยกู้ได้ดอกเบี้ยมาแล้วเขามาปันให้เรา แต่นั่นก็คือฝากประจำนะครับ ฝากทั้งปี อันนี้สำหรับผู้ที่ฝากประจำได้ก็ฝากนะครับก็จะได้ส่วนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นั้นไปไหน สี่เปอร์เซ็นต์ นั้นก็จะเป็นกำไรให้กับผู้ที่ถือครอง เหรียญ HEME ทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินคำหนึ่งประจำเลยนะครับในการพูดคุยในห้องต่างๆของ HEME 手中有币握住不动手中有币握住不动手中有币握住不动ในมือมี เหรียญ HEME นะครับในมือเราเนี่ยถือเหรียญ HEME เอาไว้นะครับไม่ต้องขยับนะครับ มี HEME ไว้ในมือถือไว้นิ่งๆมี HEME ไว้ในมือถือไว้ นิ่งๆมี HEME ไว้ในมือถือไว้นิ่งๆไม่ต้องขยับนะครับเราก็รับ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น มันก็ แน่นอนครับ การที่ ผู้ถือครองนี่คือใคร การถือครองมีตั้งแต่ได้รับฟรีนะหนึ่งแสนหนึ่งล้านนี่ก็ได้ฟรีเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือไปแลกมาจากพูนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น นำเหรียญ เอช ที หรือว่า ยู เอส ดี ที ไปแลก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในพูนั้นเอามาเอามาไว้ในกระเป๋าของเรา นั่นก็คือผู้ที่ถือครองนะครับ จะได้รับ รางวัลทุก transaction คือ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเหรียญ HEME ถือไว้เฉยๆก็มี รางวัล นี่คือเสน่ห์ ของ HEME นะครับ มันก็เลยเป็นแบบไม่มีไม่ได้ เธอช่างแบบมีเสน่ห์เหลือเกินครับเนาะ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นล่ะ ในส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นครับ เหรียญ HEME ก็จะตกหลุมดำหรือว่าถูกทำลายไป ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ยิ่งนานวันเข้า ยิ่งนานไป เหรียญ HEME ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ วันนี้ผมรู้สึกยินดีนะครับ รู้สึกดีดีใจ และรู้สึกยินดีที่ผมได้เป็นคน ได้ถือครองเหรียญ HEME เอาไว้ เพราะการถือครองเหรียญ HEME เอาไว้นั้น เกิดจากการที่ ผม ได้ทำดีอยู่สามอย่างด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง ถ้าผมถือเหรียญ HEME เอาไว้สัก หนึ่งแสนล้านเหรียญ สมมติว่าผม ไม่มีเงินอ่ะ ผมมีเงินแค่นิดหน่อย พอถือครองได้อยู่แสนล้านเหรียญ ดีข้อที่หนึ่งก็คือ ผมได้ซื้อสินทรัพย์ หรือว่าถือครองสินทรัพย์ ดิจิทัลที่ชื่อว่า HEME นั้น ในราคาที่ผมพอที่จะสามารถถือครองได้ เอาไว้เป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นสินทรัพย์ส่วนบุคคล ส่วนตนและส่วนตัว ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้า HEME มีมูลค่าแล้วก็มีราคาสูงขึ้น ผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีทรัพย์สิน หรือว่ามีสินทรัพย์กับเขา สักทีหนึ่ง ในส่วนที่สอง ในส่วนที่สองก็คือ ในการที่ผมถือ HEME มี HEME เอาไว้นั้น ผมได้นำเงินนะครับ ของผมเข้าไป วางไว้อยู่ในสระหรือว่าอยู่ในพู ของพูของเหรียญ HEME เพื่อที่จะแลก HEME เอามาไว้ในกระเป๋าของผม ผมนำเงินส่วนตัวไปไว้ในสระ ทำให้ในสระนั้นมีเหรียญที่มันลดลง พอเหรียญลดลง เงินของผมเข้าไปอยู่ข้างใน มันทำให้มูลค่าหรือว่าราคาของเหรียญนั้นขยับสูงขึ้นไปนิดหนึ่ง ทำให้ทุกคนที่ถือเหรียญ HEME ไว้ในมือทั่วโลก มีกำไร อันนี้คือข้อดีข้อที่สองในส่วนตัวที่ผมทำผมได้ทำไป ข้อดีข้อที่สามของผมก็คือว่า ทุก transaction ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเหรียญมาถือครองเอาไว้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะถูกเผาทำลายลงไป นั่นก็คือว่าผมแลกมา หนึ่งแสนล้าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแสนล้านตกหลุมดำแล้วก็โดนเผาไป เหรียญ HEME ก็จะลดลง แล้วแน่นอนครับเหรียญ HEME ลดลงแต่เงินมันเท่าเดิมก็แสดงว่า มูลค่าหรือว่าราคาของ HEME นั้นก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วก็ทำให้ผู้ที่ถือครองเหรียญ HEME ทั่วโลกนั้นมีกำไร มันก็เลยเป็นการทำดีหนึ่งทำดีเพื่อตัวเองเพื่อที่จะตัวเองจะได้ถือครองเหรียญเอาไว้เพราะวันนี้ผมทำจากการกระทำของผมที่ถือครองเหรียญเอาไว้หนึ่งแสนล้านเหรียญนั้นผมได้ให้รางวัลเป็นของตัวเองได้ความมีความมั่นคงให้กับตัวเองมีความมั่นคงให้กับครอบครัวของตัวเองให้ตัวเองนั้นมีสินทรัพย์ได้ถือครองเอาไว้กับเขาสักทีหนึ่ง อันที่สองช่วยให้นำเงินนั้นไปวางไว้อยู่ในกองกลางของ HEME ทำให้ HEME นั้นมีมูลค่าแล้วก็มีราคาเพิ่มขึ้น อันที่สาม ทำให้คนทั้งโลกได้มีความสุขที่ถือครองเหรียญ HEME ไว้เพราะราคาเขาขยับขึ้นไป อันที่สามผมเผาเหรียญทำลายทิ้งไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแสนล้าน ทำให้เหรียญลดลงแล้วก็ทำให้ราคาขึ้นเช่นเดียวกัน มันก็ทำให้ผู้คนที่ถือครอง HEME ไว้ทั้งโลกได้เฮได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นก็คือการให้ของผมจากการที่ผมได้ให้ตัวเองให้ผู้อื่น เขามีความสุข เพราะจากนี้ ไม่ใช่เฉพาะผมหรอกครับที่ทำได้ คนอื่นๆทั่วไปก็ทำได้เช่นเดียวกัน ฟังอยู่ตอนนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันแบบเดียวกันกับผมเป๊ะเลย ท่านทำผมเป็นคนหนึ่งที่ถือแสนล้านไว้ในมือ ผมก็ได้รับในส่วนที่ ท่านทำเช่นเดียวกัน ท่านถือครองเหรียญไว้แสนล้าน สี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งปันมาผมก็ได้รับ ท่านเอาเงินเข้าไปกองไว้ในสระทำให้เหรียญมันสูงขึ้นผมถือเหรียญเอาไว้ราคาในเหรียญในกระเป๋าผมก็ขยับขึ้นเช่นเดียวกัน ท่านเผาเหรียญทิ้งไปเหรียญมันน้อยลง ผมถือเหรียญเอาไว้ราคาของเหรียญผมก็สูงขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมทำมันเป็นการที่ผมช่วยคุณ คุณช่วย ผม เราช่วยกัน ฉันช่วยคุณคุณช่วยฉันเราช่วยกันนี่คือชุมชนข้าวกล่ำชุมชน HEME ตบมือดังๆให้กับกลไกนี้ ที่ไม่มีใครได้เปรียบใครไม่มีใครเอาเปรียบใครมีแต่คนทุกคนช่วยกันและกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆคืนสู่สังคมชุมชนชาว HEME นี่คือที่สุดของที่สุดของความที่คุณไม่ต้อง ร้องขอ ไม่ต้องวิงวอนจากฟากฟ้า แต่สิ่งที่ผมพูดมาแค่คุณเข้าใจ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ ถ้าคุณเข้าใจในชุมชนของ HEME 手中有币，握住不动。手中有币，握住不动。เพราะฉะนั้นวันนี้คุณหาเงินมาชั่วชีวิต ถ้าคุณยังหาไม่เจอ นั่นก็หมายความว่า คุณหามันผิดที่ แต่วันนี้ที่ HEME คุณไม่ต้องวิ่งหา คุณแค่เข้ามา และถือครองเหรียญ HEME เอาไว้ตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ ผมบอกได้เลยว่านะครับ วันนี้ HEME ผมเดินมากว่า ห้าสิบ วันทำให้เลขศูนย์นั้นหายไปหนึ่งตัว นั่นก็คือมันเพิ่มพูนไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบ เท่านั่นเอง วันแรกที่ทุกคนเข้ามาเมื่อ ห้าสิบ วันก่อน ใช้เงินถือครอง สองหมื่น ล้านแค่พันกับห้าสิบบาท ปัจจุบันนี้ สองหมื่น ล้านใช้เงินหมื่นกับเจ็ดร้อยบาทไปเรียบร้อยแล้ว หมื่นหนึ่งพัน บาทไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือ สิบ เท่า แต่ก้าวต่อไปก็คือร้อยเท่า เพราะฉะนั้นวันนี้ เราก้าวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าศูนย์หายไปอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือคุณก็จะมีร้อยเท่า มันไม่มีหรอกครับ ถือครองเห็นไว้เฉยๆ นั่งยิ้มอยู่ที่บ้านก็จะมีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามานะครับ ทีละสิบเท่าร้อยเท่า และพันเท่า จากการที่เราถือไว้เฉยๆ ถือ HEME ไว้ในมือ จากกลไกเมื่อกี้นี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนทุกท่านเข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อสารออกไป เนาะ ก็แบ่งปันไว้ถึงตรงนี้นะครับ HEME เดินเข้ามาถึงจังหวะนี้เวลานี้ที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับมีผู้ที่ ต้องการที่จะเป็น เราเดินทางมา ห้าสิบ วันนี้ เรานำศูนย์นั้นออกไปจากหนึ่งสู่ร้อยคือผมคนเดียวที่ขยับที่ผ่านมา จากนี้ไปร้อยคนจะขยับนะครับ ท่านลองคิดดูว่า ผมขยับคนเดียวยังทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากนี้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ หนึ่งร้อย คนขยับ มันทำเท่ากับเหล่านี้ทำแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าผมคนเดียวก็ยังทำ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วร้อยคนนี้ถ้าเกิดว่าเขาทำ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มันหมายความว่ายังไง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มันหมายความว่า สิ้นเดือนนี้หรืออย่างเต็มที่ไม่น่าจะเกินเดือนนี้กับเดือนหน้า ศูนย์จะหายไปอีกสองตัว ถ้าศูนย์หายไปสองตัว เงินที่อยู่ในกระเป๋าของท่านนะครับ เงินที่อยู่ในกระเป๋าของท่าน ยู เอส ดี เท่าไหร่ก็ตาม มันจะมีเลขศูนย์มาต่อท้ายสองตัว คุณมี หนึ่งพัน มันจะต่อมาเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน ถ้าคุณมีหนึ่งหมื่นมันจะต่อเป็นหนึ่งล้าน S นั่นก็คือหมายความว่าคุณน่าจะมีเงินหลายสิบล้านบาทแล้วในระยะเวลาแค่หนึ่งและสองเดือน วันนี้คุณมี HEME ไว้ในมือ คุณถือไว้เท่าไหร่ อันนี้ใครก็ตอบท่านไม่ได้ว่าชีวิตภายภาคหน้าท่านจะเป็นอย่างไร แต่ท่านเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นคนไม่ใช่ใคร ที่จะเป็นคนเอา HEME ไว้ในกระเป๋าของตัวท่านเองหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับหากเรากล้าคิดกล้าตัดสินใจในสิ่งที่เห็นและเข้าใจ และแล้วความสำเร็จก็จะเป็นของเรา ความคิดกำหนดการกระทำการกระทำกำหนดกำหนดชะตาชีวิต ความคิดเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยนคิดดีคิดสร้างสรรค์ วิถีชีวิตดีขึ้นครับ เพียงท่านเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตทั้งชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยน วันนี้เราวิ่งหาเงินมาชั่วชีวิต คิดสักนิดแค่มาถือของเหรียญ HEME เอาไว้ นิ่งๆ อยู่ที่บ้าน ดูแลครอบครัว ลองดูครับ เคยวิ่งหาแต่เงิน ให้เงินวิ่งหาเราบ้าง มันจะเป็นอะไรไป วันนี้พูดมาถึงตรงนี้ อยากจะให้ทุกคนทุกท่านได้คิดสักนิด HEME นั้นมันคืออะไร ในใจสำหรับคุณ แบ่งปันถึงตรงนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ